สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูจุ๋มค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือภาษาไทยกันค่ะ เด็กๆหยิบภาษาไทยเล่ม อ่านให้แม่ฟังขึ้นมาค่ะ เตรียมพร้อมไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ แล้ววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในบทที่ 4 ใช่แล้วค่ะ ในบทที่ 4 เด็กๆพร้อมแล้วเปิดไปในบทที่ 4 นะคะ แล้วเราจะมาอ่านกันค่ะ เด็กๆมาเปิดบทที่ 4 กันเลยค่ะ บทที่ 4 สระอุ กุ้ง สะกดว่า กออุงอกุง ไม้โท กุ้ง มาดูคำต่อไปกันนะคะเด็กๆ ภาพอะไรคะ ภาพถุงเท้า เรามาสะกดคำว่าถุงเท้ากันค่ะ ถออุงอถุง ทอเอาเทาไม้โทเท้า ถุงเท้า ต่อไปค่ะ กออุงอกุงไม้โทกุ้ง ผอเอาเผา กุ้งเผา คำต่อไปค่ะ ขอเอะมอเข็ม หอมออุดอหมุด เข็มหมุด คำต่อไปค่ะ หออุนอหุ่นไม้เอกหุ่น ยอโอนอยนตอเต่าการัน หุ่นยนต์ ต่อไปเรามาดูประโยคกันนะคะ ด้านล่างนี้เด็กๆสามารถที่จะอ่านเป็นเรื่องราวได้เลยค่ะ ฉันชอบองุ่น ละมุด มังคุด พุทรา ทุเรียน เนื้อหนา หอมน่า ชวนชิม
เป็นคำเกี่ยวกับผลไม้อร่อยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
เมื่ออ่านไปพร้อมกับคุณครูแล้ว คุณครูขอให้เด็กๆไปทบทวนเพิ่มเติม ฝึกอ่านอยู่เสมอนะคะ แล้วเด็กๆก็จะเป็นคนที่อ่านหนังสือเก่งค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ